ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมจะพามารู้จักกับปลาแฟนซีคาร์ฟนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะในบ้านเรานะได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่ากระจายตัวของผู้เลี้ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ผมมีปลาสามสายพันธุ์หลักนะครับหรือว่ากลุ่มโกซันเก้นะครับ King of Koi นะครับสามสายพันธุ์มาให้ เพื่อนๆได้รู้จักนะครับก็คือ เรามาดูกันเลยครับปลาสายพันธุ์แรกนะครับก็คือปลาโคฮากุนะครับคือปลาสองสีนะครับก็คืออ่าพื้นเขาจะเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็อ่าลวดลายเขาจะสีแดงนะครับประกอบด้วยปลาสองสีคือสีขาวและสีแดง อ่าอย่างตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าซันดังโคฮากุนะครับคือมีลวดลายเป็นแบบผืนแดงบนผืนขาวสามตอนนะครับอันนี้เขาเรียกซันดังโคฮากุหรือว่าปลาโคฮากุสามตอน อ่าวิธีการดูปลาคาร์ฟที่ดีนะครับในสายพันธุ์นี้ก็คืออ่าเขาจะดูว่ามีความคมชัดของสีนะครับก็คืออันนี้ อ่าคิว่าและซาชินะครับมีความคมนะครับอ่าเกล็ดหน้าและเกล็ดหลังนะครับมีความคมอ่าไม่เบลอนะฮะแล้วก็สีมีความสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็วิธีการเลือกควรจะเลือกปลาคาร์ฟเพศเมียนะครับจะมีมูลค่ามากกว่าปลาคาร์ฟเพศผู้นะครับ มาถึงสายพันธุ์ที่สองนะครับก็เป็นปลา โชวาซันโชกุนะครับก็คือปลาสามสีนะฮะก็ประกอบด้วยสีขาวสีดำและก็สีแดงนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือผืนนะฮะจะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีลวดลายของ สีดำและสีแดงนะครับวางสลับกันสำคัญนะครับก็คือต้องมีความ balance นะครับอย่างปลาสามสีก็ต้องมีความ balance ของสามสีนะครับ แล้วก็มีความคมชัดของในแต่ละ pattern นะครับ อ่าเกล็ดหน้าแล้วก็เกล็ดหลังนะครับ จะต้องไม่เบลอนะครับมีความคมชัด อ่าสีดำก็วางแบบสม่ำเสมอนะ แล้วก็ปลาสายพันธุ์นี้นะครับเดี๋ยวจะซ้ำกับสายพันธุ์ต่อไปนะก็คือขาวดำแดงสามสีนะฮะดำเขาจะเลยมาที่หัวนะครับที่หัวที่ปากและสำคัญนะครับเขาจะมีโมโตโกโร่นะหูเขาจะดำ อ่า เป็นปลาคาร์ฟสามสีนะฮะอ่า สายพันธุ์ ที่สามนะครับก็คือไทโชซันโชกุนะครับหรือว่าซันเก้ อ่าเห็นไหมครับว่าเป็นปลาสามสีเหมือนกันขาวดำและแดงนะฮะแต่สังเกตว่าดำเขาจะหยุดอยู่แค่นี้นะฮะ หยุดอยู่แค่ช่วงไหล่ ครับไม่เลยลงไปที่หัวนะครับไม่เลยลงไปที่ปากแล้วก็ครีบว่ายก็จะสีขาวล้วนๆนะฮะ แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง เราจะสังเกตว่าสีดำเขาจะเป็นจุดๆดอกๆนะฮะอ่าตรงกันข้ามกับโชว่านะครับที่ดำจะเป็นผืนเป็นเป็นปื้น นะฮะเป็นปลาสามสีเหมือนกันนะครับแต่วิธีการดู จะแยกชนิดจะต้องดูที่ดำนะครับอ่า โชว่านะครับ ดำจะเลยมาที่หัวนะครับแล้วก็ครีบจะดำดำจะเป็นปื้นนะครับส่วนซันเก้นะฮะ ดำจะเป็นดอกๆนะครับดอกๆแล้วก็ที่หัวจะไม่มีดำ ที่ครีบว่ายจะไม่มีดำนะครับ ก็สำหรับนักเลี้ยงมือใหม่นะครับ เราก็ทำความรู้จักกับปลาสามสายพันธุ์หลักนะครับ King of Koi นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้การตอบรับนะครับ จากเพื่อนๆที่กำลังคิดจะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก ฟาร์มแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็คือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Koi Farm นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าน้องๆมือใหม่ที่คิดจะเลี้ยงปลานะครับ ไม่ต้องซื้อปลากับเราก็ได้นะครับ โทรมาปรึกษาหารือกับเราก่อนนะครับ ก็เบอร์ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า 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 นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของเราก็ได้นะครับ ก็คือนินูแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็จะมีปลา ลงเกือบทุกวันนะครับ ให้เลือกดูเลือกชมกันนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเพจนะครับสำหรับขายปลานะก็คืออ่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม Koi Shop นะครับอ่าในเพจนี้ก็จะมีทั้งปลาคาร์ฟทั้งอุปกรณ์อาหารนะครับ ลงจำหน่ายอยู่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ